นิทานเรื่องวิธุรชาดกในเรื่องนี้ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นวิธุรบัณฑิต ผู้เป็นปราชญ์ในราชสำนักของพระเจ้าธนัญชัย แห่งกรุงอินทปัตถ์วิธุรบัณฑิตจะเป็นผู้ถวายธรรมแก่พระราชา จนเป็นที่เชื่อถือและเลื่องลือไปทั่ว วันหนึ่ง พระเจ้าธนัญชัยได้เสด็จไปถือศีลณพระราชอุทยาน เหล่าพญานาค พญาครุฑ และพระอินทร์ ต่างพากันมาเจริญสมาธิ บำเพ็ญสมณธรรม ณ สถานที่แห่งนั้น พระราชาทั้งสี่ต่างใคร่รู้ว่า ศีลของผู้ใดจะประเสริฐกว่ากัน วิธุรบัณฑิตได้กราบทูลว่า ศีลของทั้งสี่พระองค์ ต่างก็เลิศล้ำคุณธรรมเสมอกัน ทั้งสี่พระองค์จึงทรงปิติยินดีกันทั่วหน้า จึงประทานรางวัลแก่วิธุรบัณฑิต เมื่อพญานาคกลับมาถึงนาคพิภพ ก็พรรณนาถึงคุณงามความดีของวิธุรบัณฑิต ทำให้มเหสีใคร่จะฟังธรรมบ้าง จึงออกอุบาย แกล้งว่าตนเองนั้นป่วย แล้วให้พญานาคนำหัวใจของวิธุรบัณฑิต โดยที่เจ้าตัวต้องให้มาด้วยความเต็มใจ มิฉะนั้นแล้ว พระนางจะถึงแก่ความตาย เมื่อพญานาคได้ฟัง จึงป่าวประกาศไปว่า หากผู้ใดนำหัวใจของวิธุรบัณฑิตมาให้ จะยอมยกบุตรสาวให้เป็นพระชายา บัดนั้น ยักษ์ปุณณกะได้อาสาไปท้าพนันกับพระเจ้าธนัญชัย ซึ่งผลจากการพนันนั้น ยักษ์ปุณณกะได้ชนะ จึงทำให้พระเจ้าธนัญชัยได้พ่ายแพ้และมอบวิธุรบัณฑิตให้ไป ฝ่ายยักษ์ปุณณกะพยายามจะฆ่าวิธุรบัณฑิตหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อยักษ์ปุณณกะได้ฟังธรรมจากวิธุรบัณฑิต จึงเกิดความเลื่อมใส และคิดที่จะปล่อยตัววิธุรบัณฑิต แต่ถึงกระนั้น วิธุรบัณฑิตก็ยืนยัน พอได้ถามถึงเหตุผลแล้ว ว่าเพราะเหตุใด ยักษ์ปุณณกะจึงพยายามจะฆ่าตน เมื่อได้ฟังเหตุผล วิธุรบัณฑิตจึงตัดสินใจที่จะไปยังเมืองพญานาค เพราะเข้าใจถึงว่าแท้จริงแล้ว พระนางอยากฟังธรรมของพระองค์ เมื่อไปถึงเมืองนาคพิภพ วิธุรบัณฑิตได้แสดงธรรมแก่พระมเหสีตามความปรารถนาของพระนาง และการแสดงธรรมนั้นทำให้พระนางซาบซึ้ง เมื่อวิธุรบัณฑิตได้แสดงธรรมเสร็จก็ได้กลับถึงบ้านเมือง และได้สั่งสอนธรรมะให้ประชาชนได้ฟังจนสิ้นอายุขัย จบลงแล้วนะคะ คติธรรมในเรื่อง ผู้มีปัญญาและวาจาอ่อนโยน ย่อมชนะใจผู้อื่น แม้อยู่ในสถานการณ์อันตราย และธรรมะคือหัวใจแท้ของผู้มีศรัทธา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ